ว้าย
<laughs> กระเด็นใส่แม่
เกรซจะยิ้มผู้เดียวล่ะ
โอ้โห
กระเด็นใส่แล้วค่ะ
โอ้ย เต็มหน้าแม่เลยอะ เอาโยนไปไกลๆดิลูก น้องเอ๋ย โยนไปตรงนู้น โยนไปไกลๆ เออ
ให้ตัวเล็กมัน
น้องอิม โยนไปไกลๆ
หนูไก่ได้แค่นี้ แค่หนูเปียก
เดี๋ยวตกเดี๋ยวตกน้องอิมเดี๋ยวตก เดี๋ยวมันจะตก
ตกตายเลย
พูดไม่ดีนะหนู
ตกใจ โอ้
เอาไปให้ฝั่งนู้นบ้างไหม
อย่า เมื่อกี้ตัวอย่างใหญ่เลย ตัวอย่างก็ใหญ่นะครับพี่
ไปให้ฝั่งนู้นไหมลูก แต่มันร้อน เอามาฝั่งนี้ดิ น้องอีมาฝั่งนี้
นี่เด่น อุ้ย เราจะไปฝั่งนี้ น้องก็เป็นกระเทย
เอามาให้ฝั่งนี้ด้วย
นะครับผมรัก
รักใคร
เนี่ย
เอา พูดไป
โอ้ ตัวอย่างใหญ่เลยค่ะทุกคน
โอ้โห มันตามกันมาฝั่งนี้แล้ว
มันตามมา ได้ให้ตรงนี้เยอะ